สวัสดีครับผมกองทัพครับผมนะฮะวันนี้มาขอรีวิวแก้ตัวอีกสักหนึ่งคันนะครับผมสำหรับ MU-X Ultimate นะครับก็เห็นมีพี่ๆแบบว่าขอตรงนั้นตรงนี้หน่อยที่ข้ามไปอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้มาจัดให้ครบเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เรารีวิวในส่วนของรุ่น Ultimate นะครับเป็นสีเทาไอเกอร์เกโอเปกนะครับผมเครื่อง 1.9 เหมือนกันนะฮะแล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 เหมือนกันแต่เป็นสีขาวมุกนะฮะสีขาวมุกโดโลไมต์นั่นเองนะครับผมราคาค่าตัวของเขานะฮะวันนี้เนี่ยสีขาวมุกอยู่ที่ 1,556,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเป็นเครื่อง 1.9 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับสำหรับสีขาวนะที่พี่ๆกำลังเฝ้าดูนะครับกำลังที่จะอยากมาดูตัวรถนะครับผมเพราะว่าตอนนี้โชว์รูมเราก็จะมีทยอยลดลงมานะครับผมแต่วันนี้นะครับรถคันนี้กำลังเตรียมปล่อยนะฮะอาจจะอยู่ไม่นานนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูก่อนละกันนะครับสำหรับด้านหน้านะครับอย่างที่บอกเลยทุกๆคันเนี่ยเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่ครับแต่ว่าวันนี้ให้ดูลวดลายแล้วกันนะว่าลวดลายของแต่ละคันเนี่ยสีแต่ละสีมีความต่างกันยังไงนะเวลาที่ลูกค้าดูเนาะ เนี่ยครับเวลาเฉดสีขาวเนี่ยเวลามองเนี่ยชัดเจนนะผมว่าตัวแสงเงาเนี่ยตรงฝากระโปรงเนี่ยมันจะชัดเจนมากๆเลยนะครับเวลาที่แสงกระทบลงมานะครับบวกกับฝาไอตัวฝากระโปรงใหม่นะฮะก็จะเห็นอย่างที่ ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวโลโก้เนี่ยมันเล็กลงนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับแน่นอนว่าโทนสีดำกับสีขาวเนี่ยเฉดมันก็จะต่างกันกับตัวสีเทาไอเกอร์เกที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่ชัดเจนเพราะอย่างสีขาวเนี่ยโทนตัดโทนดำมันออกเป็นโทนสปอร์ตอย่างชัดเจนเลยสีตัวนี้มันจะโดดเด่นมากๆนะครับด้วยตัวกระจังหน้านะครับอย่างที่บอกนะตัวนี้ เป็น Dynamic Black Grille นะสีเขาก็จะออกโทนเป็นโทนดำๆนะครับผมนะมีแถบเงาของโทนสีดำแซมมาด้วยตัวนี้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบไทเทเนียมคาร์ไบนะครับสีแบบไทเทเนียมสีแบบออกเงินๆนะครับผมตัดเฉดกับโทนสีดำได้อย่างลงตัวเลยนะฮะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะแล้วก็เลิบขึ้นมานะฮะในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะโคมไฟหน้ารมดำบวกกับโทนสีขาวผมว่ากำลังพอดีนะครับมันก็จะออกเป็นโทนเหมือนกับคล้ายๆกับรถแต่งนะไฟออกรมดำนิดนึงตัดกับตัวแถบตรงนี้นะเป็นไฟหรี่นะครับออกแบบมาเป็นแบบ Dynamic Blade นั่นเองนะเป็นเหมือนดาบเป็นเหมือนใบมีดนะฮะ ให้อารมณ์ค่อนข้างที่จะแบบแม่โฉบเฉี่ยวมากๆนะสำหรับตัวสีขาวและไฟหน้านะครับผมเป็นแบบ bi-beam LED นะครับสูงต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันเช่นเคยนะครับ ลงมาด้านล่างครับเขาบอกว่าการดีไซน์ในครั้งนี้นะครับเปลี่ยนตัวกันชนใหม่ทั้งหมดดีไซน์เป็นแบบ fighter jet นะครับผมให้อารมณ์แบบดูดุหน่อยโฉบเฉี่ยวหน่อยเหมือนเครื่องบินรบ ประมาณนั้นเหมือนเครื่องบินเจ็ตอะไรประมาณนี้นะฮะดูแล้วผมว่าค่อนข้างสวยเพราะอย่างตัว Ultimate เนี่ยสีของตัว bumper ด้านหน้าเนี่ยครับผมตัว กันชนด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะอย่างตัวสีเทา Evergrey ตรงนี้ก็เป็นสีเทานะฮะที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ สีขาวก็เป็นสีขาวกับตัดกับโทนสีดำก็ยังดูสปอร์ตได้ลงตัวนะฮะแล้วก็เพิ่มความดุดันเข้ามานะครับผมนะเพิ่มอารมณ์สปอร์ตเข้ามากับช่อง Air Curtain นะครับตรงนี้นะช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ การขับขี่นะครับด้วยความเร็วต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาดูดอากาศได้ดีมากขึ้นนะฮะลดแรงปะทะลมนะครับ จากทางด้านหน้าได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะ ด้านหน้าก็มีประมาณนี้ฮะในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้เราก็รีวิวไปแล้ว แต่วันนี้เราก็จะรีวิวนะในแต่ละสีซ้ำๆวนๆไปเดี๋ยวมีสีไหนมันจะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถัดมาครับผมกับแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วฮะตัวนี้เป็นแบบ Dynamic Turbine นะครับ ออกแบบมาเป็นก้านแบบนี้นะ ดีไซน์เป็นแบบ 3 มิตินะครับผมลวดลายเนี่ยเป็นลายกราฟิกนะเป็นลายแบบ 3 มิติ ผมมองว่ามาล่าสุดตัวนี้ให้มาอารมณ์แบบค่อนข้างสวยนะ มันได้ทั้งในเรื่องความสปอร์ตความดุดัน ไปในตัวนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันทันสมัยนะครับ กับตัวแม็กนะครับขนาดขอบ 20 นิ้วตรงนี้เข้ามานะครับผม อ่ะตอนนี้ต้องบอกว่าในรถเพิ่งมานะมาไม่กี่วันเองนะครับ เห็นลูกค้าเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยออกรถไปเนี่ยอยากจะเปลี่ยนละนะซื้อรุ่น Active ไปอยากจะมาเปลี่ยนขนาดขอบ 20 นิ้วของตัวรุ่น Ultimate ก็มีแล้วนะครับผมอ่ะตอนนี้ต้องบอกว่าใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวรอรถเรามาเยอะๆก่อนนะฮะถึงจะมีในสองตัวเลือกในการเปลี่ยนค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับ รวมถึงตัวชุดแต่งต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ และมากับยางนะครับ ตัวนี้เป็น Bridgestone Dueler นะครับ ให้มากับขนาดยางนะครับที่ 265 50 R20 นะครับผม ยางซีรีส์ของ Dueler เนี่ยของ Bridgestone แน่นอนนะฮะในเรื่องสมรรถนะนะครับผมคุณภาพตัวยางนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ เพราะก็เป็นตัวท็อปของตัวทาง Bridgestone อยู่แล้วนะครับ ผมให้คู่กับแม็กขนาดของ 20 นะครับผมจาก อีซูซุเข้าไปเนี่ย ลงตัวนะครับ การขับขี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความนุ่มสมรรถนะการเข้าโค้งต่างๆนานาดีมากๆเลยนะด้านข้างนะครับ ผมต้องบอกว่า มันเหมือนเดิม ถ้าเรามองจากด้านข้าง เอาตรงไม่มีอะไรเปลี่ยนนะด้านข้างไม่ได้เก๋มากเท่าไหร่ก็เหมือนกับตัวเดิมๆนะครับผม มันก็หล่อเหมือนเดิมแหละหล่อเหมือนกับรุ่นเดิมๆนะแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงมากไปกว่านี้นะครับ แต่มันที่มันจะเปลี่ยนก็คือในส่วนของตัวราวหลังคาด้านบนนะครับ เป็นสีออกดำๆเทาๆหน่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกเหมือนเดิมนะไฟเดียวตรงตัวกระจกนะครับ ผมไม่ได้มีอะไรมากจนเกินไปนะเรามาดูด้านในนิดนึงครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าสีขาวนะครับ ตัดโทนสีน้ำตาลจะเป็นยังไง ในส่วนของตัวภายในนะฮะ สีขาวตัดโทนดำตัดโทนน้ำตาลมันเป็น two-tone อะ ข้างล่างดำข้างบนสว่าง แต่เบาะเป็นสีน้ำตาล มันได้อารมณ์แบบสามสีสามเฉดสามโทน แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็น two-tone แหละนะครับ เพราะ two-tone เพราะอะไร เพราะในส่วนของตัวด้านล่างครับครึ่งคันเนี่ย เพราะในส่วนของตัวด้านล่างครับครึ่งคันเนี่ย มันจะเป็นสีดำนะครับ อันนี้ไม่นับตัวเบาะกับตัว บุต่างๆนะส่วนตัวหนังเนี่ยบุตรงข้างประตูตรงคอนโซลอะไรต่างๆนานาเนี่ยตรงนี้ไม่ได้พูดถึงตรงนี้ แต่ว่าพูดถึงในเรื่องของวัสดุของเขาต่างๆนะในส่วนของตัวคอนโซลนะครับผมด้านล่างอะไรต่างๆประตูเนี่ยมันจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับในแถบด้านล่างแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะออกเป็นสี beige นะครับออกเป็นสี beige สีโทนสว่างนะครับ มันก็จะเป็น two-tone นะแล้วก็เติมมาด้วยกับในส่วนของตัวเบาะที่เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำตาลแบบ truffle brown นะ อารมณ์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัวก่อนหน้านี้นะครับผมปีที่แล้วนะครับ แต่ที่ มันจะเปลี่ยนก็คือในเฉดสี ผมรู้สึกว่ามันอ่อนกว่าเดิมนะครับ ในเฉดสีมันอ่อนกว่าเดิมนะ การตกแต่งของเขาเนี่ยมันก็จะดูทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาดีไซน์เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของตัวภายในเนี่ยให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ระหว่างเสา B กับเสา C นะครับ ตัวนี้เขาดีไซน์มาเป็นสีดำนะครับ เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของตัวหลังคาเนี่ยมันดูโล่งนะครับ ดูโปร่ง เวลาที่ลูกค้าเข้าไปนั่งด้านในเนี่ย มันจะรู้สึกแบบไม่อึดอัดมากจนเกินไปนะครับ แต่ในส่วนของตัวเสา A เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นสีเบจเหมือนเดิม เพราะเขาทำให้ในเรื่องของตัวหลังคาเนี่ยนะฮะมันเชื่อมต่อกับตัวรถอยู่นะครับ ไม่ให้มันโล่งจนเกินไปนะครับ ผมอารมณ์มันคือ feel ของการขับ มันคือ feel ของคนนั่งเวลาด้านใน อันนี้เขาก็ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้กับคุณลูกค้านะครับ หรือคุณผู้ดูได้ รู้ว่าภายในเนี่ยเขาไปนั่งแล้วมันจะรู้สึกแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แน่นอนแหละของแบรนด์ญี่ปุ่นเรานะครับ อย่างอีซูซุก็ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับ และนอกเหนือจากตรงนี้ก็เรื่องของการ service ต่างๆนานาเนี่ยลำดับหนึ่งอยู่แล้วในส่วนอีซูซุนะครับถัดมาด้านหลังครับ ด้านหลังเปลี่ยนแปลงยกชุดนะฮะเปลี่ยนแปลงยกชุด มันเหมือนกันทุกตัวแหละแต่มันจะต่างที่สีนี่แหละที่ผมบอกนะฮะอารมณ์ของ Ultimate สีขาวหรือว่า elegant สีขาวหรือว่า axtive สีขาวสีขาวเหมือนกันด้านท้ายเปลี่ยนเหมือนกันแต่อารมณ์มันต่างกันในส่วนของการตกแต่งของเฉดสีต่างๆนะครับสปอยเลอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับเพิ่มขนาดมานะฮะอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับพร้อมตัวไฟเบรกที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับที่เขาดีไซน์มาใหม่นะครับไล่มาตั้งแต่ค่าท้ายตรงนี้เลยนะครับ ที่ออกแบบเข้ามาให้มันมีเว้ามีนูนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เหมือนกับเราใส่คาดเอวอยู่ และก็ตกแต่งมากับไฟนะครับที่ ไฟเนี่ยก็เหมือนกับตัวด้านหน้าแหละออกแบบเป็น dynamic blade นะครับ แต่มันก็จะแซมเข้ามากับตัวไฟที่มันเป็นตัวไฟ ambient light นะครับก็คือไฟเส้นนี้นะครับยาวมาถึงด้านท้ายเนี่ยนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีนะครับแต่มันจะทำให้เหมือนสอดรับกันโอบกันอยู่นะครับก็ สวยอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ช่องตรงนี้ครับออกแบบให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับออกแบบให้มันดูกว้างมากยิ่งขึ้นพอเวลาที่เราดูปั๊บท้ายมันเลยดูใหญ่ดูสวยนะ ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ด้านหลังครับเนี่ยไอเนี้ยตัวเนี้ยตัวที่เปลี่ยนเลยนะครับจากด้านหลังเขาบอกว่ามองจากตัวอื่นไม่เปลี่ยนตัวนี้คือตัวที่เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะในส่วนของตัว diffuser เนี่ยของแต่ละตัวต่างกัน Active เป็นสีดำด้านเป็นสีดำด้านให้อารมณ์แบบ ดูทึบๆหน่อยนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันก็จะได้อารมณ์ premium luxury ขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาใช้สีเป็น glossy black นะเป็นสีออกดำเงาเงานะครับตัดโทนนะครับของตัว diffuser ที่ ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็อยู่เหมือนกับอยู่ในรถสปอร์ตนะครับแต่พอมาเป็นรถสปอร์ตที่ได้เฉดสีประมาณเนี้ยตัวรถมันดูเท่ ดูสวยนะครับดู luxury นะครับดูแพงเอาง่ายๆนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมตรงไหนที่ผมข้ามไปนะครับก็ฝากแนะนำกันเข้ามาได้ครับอยากให้ผมรีวิวตรงไหนนะครับผมยินดีนะถ้าเกิดยังไงเนี่ยผมจะทำคลิปออกมาให้แยกให้แต่ละชิ้นเลยนะครับก่อนหน้านี้ที่เพิ่งลงล่าสุดไปก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการใช้งานตัวหน้าจอนะครับวันนี้ผมก็เลยไม่ได้รีวิวให้กับลูกค้าได้ดูนะครับล่าสุดเป็นตัวหน้าจอของ Ultimate เลยนะครับลูกค้าก็สามารถกดย้อนหลังเข้าไปดูที่คลิปที่ผมลงล่าสุดได้นะแต่วันนี้ก็รีวิวในส่วนตัวด้านนอกข้ามตรงไหนไปอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแจ้งผมได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวหาว่าผมข้ามอีกนะฮะฝาท้ายนะครับผมเป็นไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบบ Smart Tailgate Step Sensor เหมือนเดิมนะครับ Ultimate มีให้อยู่แล้ว Elegant มีให้อยู่แล้วนะครับเป็นโช้คมาให้นะครับเป็นโช้คมาให้แบบนี้โช้คไฟฟ้านะครับผมกดได้ที่ฝาท้ายครับ กดได้ที่รีโมทหรือกดจากตัวคอนโซลก็ได้ครับผม นี่นะฮะ ใช้งานได้ง่ายมากเลยแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือไฮไลท์ของเขาคือมันเป็นแบบ step sensor ครับลูกค้าแค่เดินเข้า และเดินออกในระยะของตัวเซ็นเซอร์ครับเรามีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ใน4จุดเลยนะครับเดินเข้าเดินออกในจุดระยะของเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้มันก็จะมีเงื่อนไขเขาอยู่ฝาท้ายก็จะเปิดให้นะครับปิดให้ด้วยนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็ลดปัญหาในเรื่องของการเตะในเรื่องของการยกขานะครับเพื่อลดอุบัติเหตุได้นะครับผมอ่ะแต่วันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปใหม่ยังไงเนี่ยผมจะรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ